สวัสดีครับผมผมต่อนะครับมาคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบ RAY-Stinger ครับ รถตัวโกง ที่มีหนามอยู่ตรงนี้ หอกหอกแหลมๆ เป็นแชสซี Super Two นะครับ สีม่วง โลสิบสามมิล แล้วก็มี roller กลางมาด้วย ตัวปีกกลางเนี่ย ล้อกลาง อัตราทด สามจุดห้า ไอเทม หนึ่งเก้า สี่สามแปด Make in ฟิลิปปินส์ครับ มาดูข้างในดีกว่า ชุด body ครับ สีบอล สีมันออกเทาๆ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพ่นสีดีกว่า หน้ากล่องมันคล้ายๆ silver นี่ครับ เดี๋ยวพ่นพ่นสี silver ดีกว่า นี่เป็น มอเตอร์ชุดเฟือง ล้อกลางครับ อันนี้มีมีล้อหน้าล้อหลังนะ ล้อหน้าจะแกนสั้น ล้อหลังแกนยาว ใส่สลับไม่ได้ นี่ครับปีกกลาง แคสซี สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์น้อยจัง นะครับ เดี๋ยวผมแยกชิ้นส่วนก่อน อ่ะมาครับ เริ่ม body ผมเอาไปพ่นสีมาเรียบร้อยแล้ว สี silver ครับ ไม่ได้ใกล้เคียงหน่อย ตรงนี้ สีทอง แต่มันทองคนละเบอร์นะ อันนี้มันออกเหลืองๆ ไอ้นี่มันทองแบบ ออกส้มๆเนี่ย แต่ก็ ใกล้เคียง ใกล้เคียงแล้วกัน ถ้าจะให้สีเป๊ะเลยมัน ต้องใช้ของ Tamiya มันจะมีเบอร์สีบอกอยู่ ในเนี้ยคู่มือน่ะ แล้วมันต้องใช้ airbrush ด้วย ผมไม่มี airbrush ก็เลยต้องใช้สีกระป๋อง อ่าครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แชสซี ลื่นดีจัง ไปครับ ต่อไปก็ติดสติกเกอร์กันดีกว่า มาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ RAY-Stinger ทำสี body เรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ่ายดูสวยๆ ภาพนิ่งดีครับ ในช่วงท้ายคลิป เดี๋ยวลองวิ่งให้ดู หน่อยหนึ่ง